รีบวิ่ง Senua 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 ว้าว สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Nameless Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hellblade Senua's Sacrifice Part ที่ สิบ กันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ part ที่ เก้า ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับเราได้ดาบแห่งการฆ่าเทพเจ้ามาแล้วนะครับ ซึ่ง ชื่อกลัมปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ก็ดาบนี้นะครับ ตอนที่เราไปหยิบมาปุ๊บเราก็ต้องตะลุยหนักมากครับ หลังจากที่เราผ่านความกลัวอันสุดท้ายมาได้นะครับ ก็คือ อ่าเป็นเหมือนความรู้สึกผิดนะครับ ที่เกิดโรคระบาดในยุคนั้นแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแพร่เชื้อนะครับ ซึ่งมันไม่จริงเลย แล้วทำให้พ่อของดิลเลียนตายด้วย อาจจะเป็นจุดแตกหักอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เราผ่านการทดสอบนั้นไปได้เราก็ได้ดาบมา หยิบดาบปุ๊บมันไม่ได้จบง่ายๆแค่นั้นครับ เราต้องทำการต่อสู้กับ จิตใจของตนเองที่ ดิ่งลึกอยู่ข้างในเหมือนในนรกเลยนะครับ ซึ่งสู้ยากมาก แต่ตอนนี้เราผ่านมันมาได้แล้วครับ ก็ ต่อไปเราต้องไปที่เฮลเฮมข้างหน้านั่น เราไปดูกันครับ ไป ผมบอกได้เลยว่า Senua เป็นเด็กมีปัญหาครับ ถ้าถ้ามองในยุคยุคนี้นะ เป็นเหมือนเด็กที่ พ่อเขางมงายมากครับ แล้วเชื่อว่าลูกของตัวเองเนี่ยมีคำสาปอยู่ในตัว พยายามเบลมลูกตัวเองนะครับ โทษลูกตัวเองตลอดว่า เพราะแกเนี่ยแหละเกิดมาทำให้ทุกคนต้องมีชีวิตที่แย่ลงครับ Senua พวกเราอยู่ที่นี่ อ๋อ พวกเสียงมันกลับมาแล้วครับตอนนี้ ตอนแรกพวกเสียงเอ่อหลังจากที่เราโดน Hela ปัดตกมา พวกเสียงอื่นๆหายไปครับ เนี่ยมันพูดแต่คำว่า Hela เสียงอื่นๆก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ดูสับสน เส้นทางมันดูไม่เหมือนเดิมวะ ผมรู้สึกได้ว่าเส้นทางมันดูแปลกออกไปครับ
We're back.
ตรงนี้มีเนื้อเรื่องไหมเนี่ย พวกวิญญาณพยายามบอกว่าพวกมันกลับมาแล้วครับ โอเค
Where have you been?
เราคิดว่าพวกเราหลงทาง
We're here to help you. You don't have to do this
เธอต้องการพวกเรา
You.
โอเค เหนื่อย
We were worried. We're here to help you. You need
พวกเราเป็นกังวลกับเธอมาก
So worried. Silence.
เราเป็นกังวลจริงๆ ประตูนั้นเปิดแล้วครับ
Where you'd go.
อ่า เราไต่บันไดขึ้นไปแล้วกัน อ่า
You can trust us.
เธอเชื่อใจพวกเราได้นะ
Trust us.
โอเค Senua บอกได้เลยว่ากูเหนื่อยของแท้ พวกเราจะไม่ทิ้งเธอ
Don't leave us.
นี่คือสิ่งที่
We're here.
เราวิญญาณที่เป็นเสียงอยู่ในหัวเราพูดนะครับ
She
อ๋อ
she
จาก part ที่แล้วผมยังรู้สึกเหนื่อยไม่หายเลย ผมบอกตรง
Here she is.
มันมันหนักมากครับ การต่อสู้กับจิตใจตนเองคือการต่อสู้ที่ยากที่สุด
We'll look after you.
เป็นความจริงครับ
You can do it. You can see it.
โอเค มี ประตูอยู่ตรงหน้า
Go away. I'm not listening.
ไป ฉันจะไม่ฟังใครทั้งนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้ อันนี้คือทางเข้าด้านข้างเว้ย ไป เราจะไปยังเฮลเฮมแล้วครับ ไม่ว่า Hela จะเก่งแค่ไหน มึงต้องเจอกู ประตูมึงถึงขั้นมีสองชั้นเลยเหรอวะ โอเคครับ อ่า เข้ามาได้แล้ว ในหุบเขา ตรงนี้เราเข้ามาที่เฮลเฮมแล้วครับ มีเนื้อเรื่องด้วย
I will tell you of a great hero named Sigurd,
ฉันจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับฮีโร่คนสำคัญ
son of Sigmund, no less.
ซิกการ์ด บุตรคนสำคัญของซิก
Born after his father's death, Sigurd is cared for by the dwarf Regin.
มัน เกิด หลังจากที่พ่อของ เขาตาย ซิกการ์ดเนี่ยถูกเลี้ยงดู โดยคนแคระ
But Regin does not love the boy.
ที่ชื่อเรน แต่เรนเนี่ยไม่ได้รักเด็กชายคน
Instead,
นี้หรอกนะ
he plans to use him for his own ends.
เขาเนี่ยจะหลอกใช้เด็กคนนี้
You see,
เพื่อจุดจบของเขาเอง
Regin's father possessed a great treasure given to him by the gods.
พ่อของเรน เนี่ยได้เก็บสมบัติที่ได้จากพระเจ้า ไว้ให้เรน
But Regin's brother, Fafnir,
แต่ว่าพี่ชายของ เรนฟาฟเนอร์
killed his father
ฆ่าพ่อของเขาเอง
and took the gold all for himself.
แล้วก็เอาสมบัติเหล่านั้นไป เป็นของตัวเองคนเดียว
Fafnir hid the treasure out on a heath and could not leave it.
ฟาฟเนอร์เนี่ยเอาสมบัติไปซ่อน ในที่ที่คนหาไม่
And from the evil in his heart,
เจอ แล้วด้วยความชั่ว
he turned into a dark creature,
ร้ายของเขา เขากลายเป็น
a dragon.
สิ่งที่ชั่วร้ายมากๆ มังกร ตำนานของฟาเนอร์ มันชื่ออะไรวะ ฟาฟ ก็หลังจากที่ลูกของ เอ้ยไม่ หลังจากที่ซิกมันตายนะครับ ลูกของซิกมันก็ ก็ถูกนำไปเลี้ยงด้วยคนแคะ เราคนแคะทำไมมีให้เลือกสองทางวะ เสียงอะไรวะ เสียงไม่อย่างหลอนอะ สะพานนี้ไปไม่ได้ โอเค เราเลือกได้ทางเดียวครับ ลูกของซิกมันถูกเอาไปเลี้ยงนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงนี่มันไม่ไม่การเลี้ยงเนี่ยมันมันก็ไม่ได้แบบตั้งใจจะเลี้ยงแบบจริงๆจังๆดูแลจริงจังหรอกครับ โอเคเราลงไปได้ <coughs> ตอนนี้เรา หืมกรง เห็นไหมครับกรงนั่น อัมเซฟแล้ว ประตูนี่ไม่ธรรมดาแน่ๆแต่ผมขอไปดูนี้ก่อนครับ มีสะพานไว้เพื่อ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ตกได้ปะเนี่ย ไม่ได้ครับ ข้างล่างเหมือน เหมือนมีอะไรบางอย่าง ไป อย่าเปิดประตูนี่ อย่าเปิดประตูนี่ถอยออกไป อ๋อ มาเลย อุ๊ย อะไรอยู่ข้างในนั่น กลับไป อย่ากลัว อย่า กลัว
The great beast guards Helheim.
ปีศาจที่คุ้มครองประตูนี้อยู่
Guards its name. And it knows you are here, Senua.
กาม
It can smell your stink.
มันได้กลิ่นเราครับ โอ้ยเชี่ยมันเดินไป
What are you afraid of, Senua?
กลัว อะไรเซนัว
How will you save Dillion if you are too much of a coward to step into the shadow?
เดี๋ยวก็ช่วยดิเลียนไม่ได้หรอก ถ้า กลัวมากอะ
Then do it!
โอเค วิ่ง มาดิ เอาดิ เจอกัน เจอกัน ข้างหน้ามี มีดงอะไรวะ ขาวๆ
The beast is stalking you from the shadows.
โอ เค
Your sword is useless here.
ปีศาจกำลัง ตามเรามาจากความมืด อ๋อ ดาบเธอช่วยอะไรไม่ได้ โอเค เรา เรามองเส้นทางก่อนครับ ทางไหนไม่มืด ข้างหน้านั้น เหมือนจะมีแสง เอ่อ แต่ข้างนี้มัน ไม่ได้ว่ะ ลองไปข้างหน้าก่อนครับ โอเค เราต้องรีบไปนะครับ วิ่ง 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 ชิบหายแล้วข้างหน้ามัน ได้ปะเนี่ย โอเค โอเค เราอยู่หน้าประตูตอนนี้ อ่า ถือไฟได้ครับ โอเค
Fooled.
ว้า อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ปีศาจยังคงอยู่ที่นี่ Senua
No.
ไม่
It's a trick.
เธอกำลังถูกหลอก
Mother, do you hear them?
แม่
Don't fall.
ได้ยินแม่ไหม
It's me, Senua.
นี่นี่หนูเอง Senua
So loud.
พวกมันดังมาก มันไม่ใช่เธอ
So full of hate.
มันเต็มไปด้วยความเกลียดชัง
Just want to help them.
แม่ก็แค่อยากจะช่วยพวกเขา
Tell me what to do.
บอกหนูทีว่าต้องทำยัง ไงอะ
Your father wants them to go away,
พ่อของลูกอยากให้แม่ ป
and he only hurts me to silence them.
ล่อยพวกมันไป เขาก็แค่ทำร้าย แม่เพื่อให้พวกมันเงียบ
He's gone now. But they always come back.
เขาไปแล้ว แต่พวกมันกลับมาเสมอ
He says I will die if I go with them. They say
เขาบอกว่าแม่จะตายถ้าแม่ไปกับพวกมัน
No.
ไม่แม่ได้โปรด
Stop! That's why they crawl through the walls.
พวก มันอยากให้แม่อยู่กับพวกมัน นั่นเป็นผลที่พวกมันคลืบคลาน มาที่กำแพง
Do you see them?
เห็นพวกมัน ไหม
Do you see their faces?
เห็นใบหน้าของพวกมันไหม แม่
He's coming.
มันกำลังมา Senua
Senua! Help me!
ช่วยแม่ ช่วยแม่ด้วย
Get me out of here!
ยังไงอะ พาแม่ออกไป
Don't go!
Where has she gone? She's disappeared again.
มันเป็นภาพลวงตาครับ
She shouldn't be here.
แล้ว
She escaped the darkness.
ตอนนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
She took her own life to escape it.
จุดไฟฝั่งขวา ก่อน จุด จุดไฟฝั่งขวาก่อน ได้ปะวะ
She can't remember when it started.
โอเคได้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  เธอ จำไม่ได้ด้วยซ้ำ
When her mother lost her smile.
ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
Her eyes gazing past her towards a world she couldn't see.
ตอน ที่แม่เสีย รอยยิ้มไป ดวงตาของแม่เบิกกว้าง
This is what happens if you reach the underworld, he said.
มองเห็น โลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดคุณมาถึง โลกหลังความ
It was a lot to take in for a child.
ตาย มันเป็นเรื่องที่หนัก มากสำหรับเด็กคนหนึ่งที่จะต้องแบกรับ
And the first time she felt the cold chill.
นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึก หนาวเย็นยะเยือก
I don't talk much about her father,
กับความ กลัว ฉันไม่ได้พูดมากเกี่ยวกับเรื่องพ่อของเธอซินเบล
Zynbel. I suppose I just didn't want to risk upsetting her.
ฉัน ก็แค่กลัวว่าจะทำให้ เธอ
But it doesn't matter now,
รู้สึกไม่พอใจ
does it?
แต่ว่ามันไม่สำคัญแล้ว จริงไหมล่ะ อ่าเราโฟกัสตรงนี้ก่อนเลยครับ เราต้องไปเก็บสัญลักษณ์ให้ครบนะ สามตัว โอเค ไฟห้ามดับปะเนี่ย กูก็เสียวๆอยู่นะ มีประตูตรงนี้ครับ ฝั่งนั้นก็มีอะไรไม่รู้ เปิดดูก่อน ไม่ได้ ตรงนั้นมีบันไดครับ เดี๋ยวนะ ต้องไปจุดอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีเหมือนบ่อใหญ่ๆ อ๋อ เอาลงไปดูก่อน เก็บสัญลักษณ์ครับ โอ้ย เสียงอย่างหลอนเลยอะ มีที่จุดไฟไหมเนี่ย โอ้โห ซากศพ มีรู ปีศาจน่าจะอยู่ในนี้ ลองเข้าไปดูสิ โอเค ไฟอย่าดับนะมึง
Going.
ไฟอย่าดับนะ กูไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเล่นยังไง
She'll have to go under.
ต้องไปใต้นั่นเหรอ ชิบหายละ ไฟจะต้องดับนะเนี่ย ถ้าเรามุดไปอะ โอเค ไปก็ไปวะ
She can do it.
ไปไม่ได้เหรอ ไป วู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 บรูชี วิววิ่งเซนัวเซนัวเซนัวว้าวว้าวว้าว ปีศาจมันคือตัวอะไรวะ กูยังไม่เห็นเลยอะ ข้างหน้ามีไฟครับโอเค เดี๋ยวเราวิ่งต่อแล้วก็ออกขึ้นข้างบนหนึ่งสองสาม ว้าอ่ะไปที่ไฟ ไปที่ไฟ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เซ เซนัว ตรงนั้นมีที่จุดไฟครับ แต่
To rest here.
แต่จะจุดยังไงวะ ไปหนึ่งสองสามบรึดบึดจะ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 บึดโอเค ตรงนี้จุดไฟไม่ได้ แต่เรากลับไปเอาไฟตรงนู้นได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีสัญลักษณ์แถวนี้ อืมอ๋อ ต้องไปเอาไฟก่อน โอเค วิ่ง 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 วิ่งเซนัวโอเค ข้างหน้ามีแท่นไฟ ไป ไป ปีศาจไม่ถึงกูหรอกตรงเนี้ย โอเค จุด จุด อ่า ว้า ว้าโคตรเหนื่อยเลยอะเดี๋ยวไปเปิดทางเชื่อมก่อนนะ ผมว่าตรงนี้เป็นทางเชื่อม
She can find it.
คุ้นๆ ผมว่าใช่ว่ะ เปิดเสร็จปุ๊บเราจะ นี่ไง เราจะโล่งใจได้ครับ แล้วเราก็กลับไปทำ quest ต่อ อย่างน้อยก็มีทางเชื่อมวะ อ่า โอเค ไปต่อ ไปต่อ เอ้ย เสียงอะไรวะ ใช่ปะวะ ใช่ใช่ใช่โอเค ตรงนี้มันไปข้างบนไม่ได้ครับ ผมว่าเดี๋ยว ต้องมีทางขึ้นข้างบนอีกฝั่งแน่เลยอะ เดี๋ยวเราไปเสียง อ่า มันมีปีศาจที่เฝ้าประตูก่อนที่จะไปถึงเฮลเฮมครับ เรามีไฟแล้วตอนนี้เราปลอดภัย เราจุดตรงนี้ก่อน ผมบอกเลยเลยว่าโคตรเหนื่อยอะ เหนื่อย แถวนี้มันมีสัญลักษณ์อะ ตรงนั้นปะวะ ตรงหน้าหน้าประตูนั่นอะไม่รู้รู้สึกได้ ไปจุดไฟก่อน ไปจุดไฟก่อน แถวๆนี้แหละ โอเค หาครับ นั่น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 ไงนั่นไงเจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
Can you feel them? Can you see them?
มันต้องได้ดิ
She can't see.
ทำไมกูเห็นสัญลักษณ์นี้วะ ต้องจุดไฟก่อนเหรอ
Use your eyes.
นี่ต้องอันนี้ดิ เออ ถอยหน่อย โอเค วู้
In plain sight.
อ่า โอ้ เหนื่อย หนักมากครับเกมนี้ อ๋อ Senua จ๋า โอเค ผมว่าเราต้องกลับไปนั่นเนื้อเรื่องเว้ย มึงซ่อนกูไม่ได้ มา
What have you collected?
Regin the dwarf's sole desire
เรน คนแคระที่มีความ
is to possess this dragon's accursed treasure,
ต้องการที่จะครอบครอง สมบัติของมังกรที่
and he uses Sigurd to reclaim it.
ถูกสาป แล้วเขาจะใช้ซิ กาดในการไปทวงคืน
He tells Sigurd the story of Fafnir's gold, and the good-hearted hero
เขา เล่าเรื่องเกี่ยวกับ ฟาฟเนอร์ที่มีทองคำ
promises to slay the dragon
แล้วพูดถึง หัวใจของนักรบ
if Regin will forge a strong sword for him.
ที่ ต้องล่ามังกร แล้วเขาจะตีดาบที่แข็งแกร่งนั่นกลับมา
Sigurd remembers that his father once possessed a sword given to him by Odin.
ให้ ซิกาดเนี่ยจำได้ว่าพ่อของเขาเนี่ยเคย ครอบครองดาบ
Odin broke the sword to bring about Sigmund's death,
ของโอดิน และดาบนั้นหักไป
but Sigurd's mother
แล้ว และพ่อของเขาก็ตายไปแล้ว
still has the pieces.
แต่ว่าแม่ของซิกาดเนี่ยยังคงมีชิ้นส่วนของ
And so Regin reforges the famous sword.
ดาบอยู่ แล้วเรนเนี่ยก็จะตีดาบนั่นกลับ
Sigurd uses the sword first to avenge his father,
มาให้ ซิกาดเนี่ยใช้ดาบเล่มนั้นในการ แก้แค้นให้พ่อของเขา
and then he and Regin go in search of Fafnir.
แล้วเขากับเรนเนี่ยก็ไปตามหาฟาฟเนอร์ อืม โอ้มีการตีดาบกลับขึ้นมาครับ ตีดาบของพ่อ ซิกาด เนี่ยนะซิกมันซิกาดซิกาดเป็นลูกซิกมันซึ่งไปตีดาบคืนแล้วก็ไปล้างแค้นโอ้เหนื่อยเหลือเกินตอนนี้เราต้องกลับทางนี้เท่านั้นครับ เรากลับทางเดิมไม่ได้แล้ว ทางนั้นจะทำให้เราตาย อ๋อ ทางนี้เหมือนมีอะไรเลยวะ เฮ้ยมี มีเนื้อเรื่องลับ อ้าวไม่ได้แดกกูเลย อืมเนื้อ เรื่องลับครับ
The dragon Fafnir is so large and deadly
เจ้ามังกรฟาฟเนอร์เนี่ยมันช่างใหญ่และ ดูมฤตยู
that it would be impossible to kill him face to face.
มาก แล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่าตรงๆแต่ในทุกๆวัน
But each day, Fafnir crawls across the heath
ฟาฟเนอร์จะคืบ คลานผ่านรังของเขาเพื่อไป
to find water.
หาน้ำดื่ม
So Sigurd digs a pit
ซิกาดจึงขุด
in the dragon's path
หลุม ของทางของ ฟาฟเนอร์เอาไว้
and lies in wait in it.
แล้วนอนรอ
When Fafnir slithers overhead,
เมื่อฟาฟเนอร์เลื้อยผ่านมา
Sigurd sinks his sword into the dragon up to the hilt.
หัวโผล่ซิ กาดจึงใช้ดาบแทงจนมิดด้าม
Sigurd leaps from the pit,
ซิกาดกระโดดลง
and Fafnir sees his killer.
ออกมาจากหลุม และฟาฟเนอร์ก็ได้
He warns Sigurd that the treasure will lead to his death,
เห็นหน้าผู้ ฆ่าเขา เขาเตือนซิกาดว่าสมบัติเนี่ยจะนำไปสู่
as it led to the death of all who owned it.
ความตาย ใครก็ตามที่ครอบครอง
Sigurd replies that death comes to all men,
สมบัตินี้จะต้องตาย ซิกาดตอบกลับว่าใครๆก็
and everyone will want to be wealthy until that day.
ต้องตายทั้งนั้น และทุกคนก็อยากร่ำรวยก่อนที่จะตาย
And he takes the treasure.
แล้วเขาก็เอาสมบัติไป อืมซิกาดดันไปเกิดความโลภครับ เมื่อเขาได้เห็น สมบัติในนั้นเขาก็ บอกว่า ใครๆก็ต้องตายทั้งนั้นแหละแต่ว่าขอรวยรวยก่อนตาย นี่คือสิ่งที่ซิกาด เลือกนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ใช่ทางที่ดีนักหรอก เดี๋ยวนะครับผมขึ้นข้างบนก่อนครับชั้นสามมันต้องมีอะไรแน่ ต้องมีอะไรแน่ๆอ่า ที่เห็นผมวู่ว่าวอย่างนี้บ่อยๆคือผมเหนื่อยนะครับ
No, it's not.
เฮ้ยเฮ้ยไฟจะดับเห รอ
Hasn't got much time.
ไฟจะดับเหรอโอเคนี่ไปดีกว่า
She's too slow.
อ๋อ โอ้มืดตึ๊ดเลยมืดตึ๊ดเลย
The darkness will come again.
มีสัญลักษณ์มีสัญลักษณ์จุดไฟก่อน อ๋อ ว้า อยู่ไหน อยู่ไหน ไฟจะดับจริงปะเนี่ย นั่นไง โอเคครับ
She has it. She did it.
มีอีกอันหนึ่งที่ต้องหา
This place.
ที่นี่
It reminds her of the isolating,
มันทำให้เธอนึกถึงที่ที่เธอ
suffocating darkness that she lived through as a young girl.
รู้สึก อึดอัดและหายใจไม่ออก แปลกแยก ในวัยเด็ก
Imprisoned in her room at night,
เหมือนถูกขังในห้องทุกๆคืน
faces in the dark,
เผชิญหน้า กับความมืด
coming through the walls.
มาจากกำแพง
She once thought everyone could see them.
เธอเคยคิดว่า
I mean,
ทุกคนน่าจะมองเห็น มัน
that's what children say all the time, isn't it?
นั่นคือสิ่งที่เด็กๆเนี่ยมักจะ พูดเสมอ
That there are monsters in the dark.
ว่ามีปีศาจอยู่ในความมืด
By the time she realized that only she could see them,
และเมื่อเวลาผ่านไปเธอก็รับรู้ได้
her father,
ว่าไม่มีใครเห็น
Zynbel, could see the monster
พ่อของเธอซินเบล
in her.
มองเห็นปีศาจในตัวเธอเอง สรุปกูมีความมืดในตัวจริงเหรอวะ ไม่น่านะ ข้างหน้ามันแปลกๆว่ะ ไม่รู้รู้สึกได้เลยว่าข้างหน้ามัน อ้าว ทางเชื่อมว่ะ เปิดก่อนเลย ตรงนั้นมีแสงสว่างด้วยครับ สรุปเรามีปีเรามีความมืดในตัวเหรอวะ ไม่น่านะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้เหยียบแล้วจะหล่นวะ ไม่รู้ ไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกได้เลย โอเค ไปดูนี้ก่อน ว้า โอ้หลงแล้วว่ะ ใหญ่เกิน โอเค ฝั่งนี้คือ อ่า เดี๋ยวนะ แล้วถ้าฝั่งนี้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทีละอันดีกว่า ไปตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะงงครับ โอเค ผมพอจำทางได้อยู่ แต่รู้สึกได้ว่าถ้าเหยียบไอ้ตรงกลางเนี้ย มันตกแน่ๆเลยว่ะ จุดไฟก่อนดีกว่า เออ โอเค คอยอุ่นใจขึ้นมาหน่อย นี่เปิดไม่ได้อยู่แล้วครับ อืม ควรเปิดไหมวะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนครับ ทางเชื่อมนี้มันมีอะไรวะเนี่ย ใช่ทางที่เรา ใช่ทางที่เรามาปะ ใช่ปะวะ หลอนไปหมดแล้วเนี่ย อ่า ใช่ ใช่มั้ง เฮ้ย ไม่สิ เสียงแม่งอย่างหลอนน่ะ ทางที่เรามาคือฝั่งด้านหลังนี่ แต่ผมรู้สึกได้ว่าตรงเนี้ยต้องเหยียบดู ไม่หล่นเว้ย โถ่เอ้ย หลอกลวงกันชัดๆ โอเค เรา เราได้สองสัญลักษณ์แล้วครับตอนนี้ เราต้องการสัญลักษณ์ที่สาม และผมมองว่ามันอาจจะอยู่ตรง ตรงนี้ครับ อ่า ทำใจแข็งแล้วก็ใจดีสู้เสือเข้าไว้ครับ อืม เฮ้ย ไฟนั่นไฟอะไรวะ อุ้ย ตรงนั้นมันดูน่ากลัวจัง ผมจุดไฟตรงนี้ก่อน เราเอาให้สว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ อ่า ตรงนี้ เอ่อ เฮ้ย โดดลงไปเป็นอะไรวะ แปลกๆว่ะ มีแสงข้างล่างด้วยครับ แต่เดี๋ยวก่อนผมไปดูนี้ก่อน โดดลงไปอาจเป็นแถวนี้ก็ได้ ไปจุดไฟตรงนี้ก่อน เฮ้ย ทำไมตรงนั้น
The lightness
ตอนนี้ไฟไม่ช่วยเราแล้วเหรอ เฮ้ย อุ้ย มาดิ หืม อันเนี้ยกูไม่กลัว เอาจริงนะ โอเค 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 ติดมุมอะ ติดมุม มาดิ มา ติดมุม มันขโมยไฟเราไปอะใช่ไหม โอเค ไอไอปีศาจพวกนี้มันก็กลัวว่ะ อุ้ย โห ใครจะไปมองเห็นวะ ตัวมึงเทาขนาดนั้นน่ะ มา ไฟ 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 อ่ะ
Behind you!
อุ้ย อ่ะ โฟกัสก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเสียเปรียบ โอเค โอเค อุ้ย อ่ะ
Did it.
เฮ้ย ไฟ ไฟ
You can't go anywhere without your light.
โอเค
Take the torch and move.
โอเค กูตกใจหมดเลย ตอนแรกนึกว่าจุดนี้มันไฟมันไม่ช่วยแล้วอะ จุดให้ทั่ว จุดให้ทั่ว กูเสียว แถวนี้มันจุดเป็นเหมือน เฮ้ย ทำไมมันจุดเป็นวงกลมวะ
If you like.
เหมือนห้องแห่งคำสาปเลยอะ เหมือนทำพิธีกรรมเลยอะ ดูดิ
You're wrong.
เห็นปะ เนี่ย เนี่ย แท่นพิธีกรรม โหยังหลอน Holy crap เอาเอาตรงนี้ เอ้ย อ่า ตรงนี้คืออะไรวะ ตันครับ ทางตัน ไม่มีอะไร ข้างบนเหมือนขึ้นได้ ทางนี้เหมือนห้องอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวกลับไปก่อน ตรงนี้กูมาเพื่ออะไรวะเนี่ย หืม ข้างบนนี่ไม่ไหวเลย ผมรู้สึกว่าเราต้องโดด โดดลงไปข้างล่างอ่ะ ไอ้ตรงทอชตรงนั้นนะครับ ตรงแท่งไฟตรงนั้นน่ะ แต่ก่อนอื่นผม ผมหาที่จุดไฟกลางทางก่อนดีกว่า นั่นไง เจอแล้วหนึ่ง จุดไว้ก่อนครับ ตรงนี้เป็นทางเข้ามาที่เราเข้า แล้วเราต้องรีบวิ่ง โอเค เหนื่อยใจ ทางนี้มีอะไรไหมอืม ไม่มีแล้วครับ โอเค ผมรู้แล้ว เราต้องไปโดดลงข้างล่างนั่นแน่ แล้วไฟอาจจะดับ อ๋อ มันเหนื่อย มัน มันเหนื่อยอยู่ในใจลึกๆอะครับ ตรงนี้มันต้องโดด แล้วกูไม่อยากโดด แล้วมันสูงมาก พูดเลย โดดได้ปะ อ๋อไม่ได้ เอ้า แล้วตรงนี้มีอะไรปะเนี่ย สัญลักษณ์ก็ไม่มี อ่า เอ้ย มี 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 ไม่ใช่ไม่มี ดูผิดนี่หว่า นั่นไง เจอแล้ว แถวๆนี้แหละ โถ่เอ้ย ทำไมตอนแรกมันไม่ขึ้นคำใบ้วะ โอเค เราต้องกลับไปที่ประตู รู้สึกไหม
The beast Is crawling into your mind,
ปีศาจกำลังคืบคลานมาในจิตใจของเธอ
searching for weakness.
หาจุดที่อ่อนแอของเธอ
It found your mother and used her to trap you in here.
มันเจอแม่ของ เธอ แล้วก็
Did you see her die?
มันก็ใช้แม่เป็นจุดอ่อน
I don't remember. I was only five.
ได้เห็นเธอตายหรือเปล่า ฉันจำไม่ได้เลย ฉันแค่ห้าขวบ เอง
They told me she escaped the darkness, that she's with the gods.
พวกเขาบอกว่า เธอหนีจากความมืดได้
But what if they lied? What if the darkness took her and trapped her here?
แล้วถ้าพวกเขา โกหก ล่ะ แล้วถ้าเกิดความมืดพาแม่มาติดกับที่นี่
It's a trap.
ชิป
The beast is coming.
อ๋อ มันคือกับดักปีศาจกำลังมาหาเรา โอ้ ย โอ้ย อะไรกันวันนี้ โอ้ย เสียวหลัง อะฮือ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 อ๋อ no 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 กู กูอย่าตก กูอย่าตก อ๋อ เฮ้ยกะโหลกดิเลียน แกทำอะไรลงไป
You've lost him. It's over.
แกเสียเขาไปแล้ว มันจบแล้ว เธอเสียเขาไปแล้ว ไฟก่อน ไปที่ไฟก่อน อ๋อ
Without his head, you will never bring his soul back.
อ๋อ
His fate is sealed.
ถ้าปราศจากหัวของเขาแล้วก็ แกไม่มีทางนำวิญญาณเขากลับมาได้ ดิเลียน
Now it can see you at your weakest.
ตอน นี้ มันเห็นจุดที่อ่อนแอที่สุดของ เธอแล้ว
The time you suffered as a child at the hands of your father seems already kind for Dillion.
เวลาในวัยเด็ก ที่ เธอถูกพ่อของเธอทำร้าย
Do you remember that darkness, Senua?
เธอจำมันได้ไหมความมืดครั้งนั้นนะเซนัว ตอนนี้
The beast is bringing it back.
เราย้อน ความมาใช่ไหม ปีศาจกำลังพามันกลับมา อันนี้คือตอนเราเป็นเด็กเหรอ เรากลัวความมืดนะครับ เหมือนที่เด็กๆทุกคนกลัว แม่
Why did you leave me?
ทำไมแม่ถึงทิ้งหนูไป
This darkness,
ความมืดนี่
it's spreading.
มันกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
Father's keeping me away from the others.
พ่อให้หนูอยู่ห่างจากคน อื่นเข้าไว้
Away from Dillion.
อยู่ห่างจากดิลเลียน
I won't give up.
แต่ว่าหนูจะไม่ยอมแพ้
I'm not going to rot in here.
หนูจะไม่เน่าตายที่นี่
I'm going to find Dillion.
หนูจะไปตามหาดิลเลียน โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ ก็ ขอจบ part ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Hellblade Senua's Sacrifice part ที่สิบ สำหรับใครที่ชอบคลิปผมอย่าลืมกด Like Share แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ สวัสดีครับ เครียด